ກາບສະຫວັດດີຄັບ FC ທາງຝັ່ງໄທ ແລະກະສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານເນາະເນາະ. ມື້ນີ້ພົບພໍ້ກັນອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມເນາະ ກັບນັກສືບສາວສວຍອອນລາຍຂອງພວກເຮົາ. สวัสดีครับคุณนักสืบครับ
สวัสดีค่ะ แอดมินและ FC ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้แอดมินมีอะไรอยากให้นำเสนอหรอคะ
วันนี้อยากให้มานำเสนอนะครับผม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการประชุมนะครับผม รัฐบาลลาวมีการประชุมนะฮะ แล้วก็มีการประกาศผลต่างๆ นานา โอ้ แต่ละอย่างนี่ดีไปหมด เพอร์เฟกต์ไปหมดนะ อยากให้มานำเสนอหน่อยว่ามันดียังไง แล้วก็คนลาวเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรบ้าง ถนนหนทาง ค่าน้ำค่าไฟเป็นยังไงบ้าง อยากให้มานำเสนอให้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ เมื่อเร็วๆ นี้รัฐบาลลาวได้จัดกองประชุมใหญ่ขึ้น และในการแถลงการณ์ในที่ประชุมก็มีแต่เรื่องสวยหรูค่ะ มีการพูดถึงแผนงานที่ดูเหมือนจะช่วยเพิ่มเมืองให้พ้นทุกข์ และเก็บงบประมาณรายรับที่มีผลกำไรเป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าลองมองความจริงกันจริงๆ แล้ว เศรษฐกิจของประเทศกลับย่ำแย่กว่าที่เขาประกาศไว้นะคะ เงินกีบของลาวกำลังเฟ้อ และก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลยค่ะ ในขณะที่รายงานออกมาว่าดีทุกสิ่งทุกอย่าง ดีขึ้น และพูดถึงการจัดการงบประมาณและเศรษฐกิจในภาพรวมที่ดูดีมากเลยค่ะ แต่ถนนหนทางในหลายพื้นที่ก็ยังคงเป็นหลุมเป็นบ่อ เดินทางลำบากมากนะคะ และอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องของกลุ่มคนที่นิยม หรือบางครั้งก็ดูเหมือนคลั่งไคล้ทฤษฎีการเมืองที่เรียกว่ามนุษย์ถ้ำค่ะ ถ้าถามว่ากลุ่มคนเหล่านี้รู้ไหมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ นั้นเป็นอย่างไร คำตอบคือรู้ 100% ค่ะ แต่ด้วยความที่พวกเขาเชื่อมาแบบนี้แล้ว หรือยึดติดกับความเชื่อและทฤษฎีที่ตัวเองสนับสนุน ก็เลยมีความพยายามหาข้ออ้างต่างๆ นานา เพื่อปลอบใจตัวเอง ให้สอดคล้องกับความรู้สึกของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ พูดง่ายๆ ก็คือการหลอกตัวเองนั่นแหละค่ะ และข้อแก้ตัวที่มักจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือว่า ประเทศลาวเคยมีสงครามบ้าง มีระเบิดตกค้างบ้าง ประเทศยังไม่พัฒนาบ้าง ประเทศลาวไม่มีทางออกสู่ทะเลบ้าง หรือบางครั้งก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งคำพูดเหล่านี้เป็นข้อแก้ตัวสุดฮิตที่ใช้เพื่ออธิบาย เพื่อแก้ตัว ไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่นั้นมันคือความล้มเหลวในปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้ามองจริงๆ แล้ว รัฐบาลเองก็ประกาศว่า หลายเมืองกำลังพ้นทุกข์ กำลังพัฒนาขึ้นแล้ว แต่ความเป็นจริง ระบบสาธารณูปโภค การดูแลประชาชน สวัสดิการสังคม หรือแม้แต่เงินเดือนของพนักงานรัฐยังไม่พอใช้ แล้วก็บอกว่าพ้นทุกข์ คำว่าพ้นทุกข์นั้นไม่ได้ชี้วัดว่าตัวเมืองเริ่มมีการปูคอนกรีตหรือเบตง ไม่ใช่เริ่มมีตึกราบ้านช่อง ความจริงมันต้องพัฒนาหลายด้าน ไม่ได้วัดกันที่ตึกสูง อาคารใหญ่โตเริ่มก่อตัวขึ้นในเมือง พอถกเถียงแล้วมีคนเอาเหตุผลมาอธิบาย แต่กลับบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าขบขันนะคะ เพราะชีวิตความเป็นอยู่จริง ๆ ของประชาชน ค่าใช้จ่ายในครอบครัว และหนี้สินต่างๆ ไม่ได้รอให้ค่อยเป็นค่อยไป อย่างที่เขาพูดกันค่ะ ปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การมีหนี้สินท่วมตัว หรือภาระทางครอบครัวที่หนักหน่วง มันเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และกระทบชีวิตของผู้คนอย่างจริงจังนะคะ จะให้ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนถนนที่ไม่ต้องเร่งพัฒนา ให้ค่อยๆเดินทาง มีหลุมบ่อก็อดทนไว้ แบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ดังนั้นการรอคอยหรือการใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไป จึงไม่ใช่คำตอบสำหรับคนที่ต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ในวันนี้ค่ะ และน้ำประปาที่ควรเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ กลับไม่มีน้ำไหลให้ใช้อย่างเพียงพอค่ะทำให้หลายคนต้องหาแหล่งน้ำสำรอง หรือแม้กระทั่งไฟลัดวงจรน้ำเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไหลบ้าง ไม่ไหลบ้าง ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ประกาศกันในที่ประชุมเป็นเรื่องที่ดีไปหมด ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบมากค่ะ แต่มันก็สวนทางกับสภาพความเป็นจริง ที่ประชาชนทุกคนกำลังเผชิญนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ยังรู้สึกว่าการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างยากลำบาก ทั้งเรื่องค่าครองชีพที่สูงขึ้น เงินเฟ้อที่กินกำลังซื้อ และสาธารณูปโภคที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ ในขณะที่รัฐบาลลาวพยายามจะให้ภาพลักษณ์ที่ดีออกมาให้คนภายนอกเห็น เรากลับเห็นว่าในพื้นที่จริงยังมีปัญหาอีกมากที่ต้องแก้ไขค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลลาวให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของประชาชนก่อนนะคะ ไม่ใช่แค่พูดแต่เรื่องที่สวยหรูอย่างเดียวค่ะ เราควรจะมีถนนที่ดี น้ำประปาที่เพียงพอ และเศรษฐกิจที่เข้มแข็งจริง ๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ และเมื่อพูดถึงการแถลงผลงานของรัฐบาลลาวในต้นปี 2025 นั้นค่ะ การประชุมแถลงผลงานครั้งล่าสุด จัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเนื้อหาของการแถลงผลงานครั้งนี้ มีจุดที่น่าสังเกตมากเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่เป็นรายงานชุดเดิมที่รัฐบาลเคยแถลงไปแล้ว ในที่ประชุมสภาแห่งชาติเมื่อเดือนมิถุนายน ซึ่งการประชุมสภาครั้งนั้น ก็เป็นการประชุมทบทวนผลงานครึ่งปีเช่นเดียวกันค่ะทำให้เราเห็นว่าการนำข้อมูลเดิมกลับมาใช้ซ้ำในเวทีใหม่ โดยไม่มีการเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ๆทำให้เกิดคำถามตามมาว่า การประชุมเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อสื่อสารข้อมูลที่เป็นจริง หรือแค่จัดขึ้นเพื่อรักษาภาพลักษณ์ทางการเมืองเท่านั้นค่ะ หลายคนมองว่าการประชุมลักษณะนี้กลายเป็นพิธีกรรมทางการเมือง ที่เต็มไปด้วยถ้อยคำสวยหรู ฟังดูดี แต่ขาดการลงมือทำจริงจังค่ะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าการประชุมเหล่านี้แค่จัดขึ้นมาให้ดูเหมือนว่ารัฐบาลกำลังทำงานหนักและมีความคืบหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาต่างๆ ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกผิดหวัง และไม่เชื่อมั่นในการบริหารงานของรัฐบาลมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตประจำวันจริง ๆ นั้น คำถามสำคัญก็คือว่า ประชาชนได้รับประโยชน์จากสิ่งที่รัฐบาลประกาศทำหรือไม่คะ เพราะสิ่งที่รัฐบาลป่าวประกาศออกมานั้น ดูเหมือนจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างขึ้น เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีค่ะ รายงานที่รัฐบาลนำเสนอจึงเปรียบเสมือนกับตัวอย่างภาพยนตร์ที่รวบรวมแต่ฉากสวยงามมาโชว์ เพื่อสร้างความประทับใจ แต่พอถึงเวลาฉายจริง ประชาชนกลับพบว่าเนื้อหาที่แท้จริงนั้นแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะ ความสำเร็จที่รัฐบาลประกาศให้ประชาชนรับรู้เหมือนจะดีในภาพรวม แต่กลับสวนทางกับความจริงที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความลำบาก และปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะนำเสนอซ้ำกี่ครั้ง รายงานในที่ประชุมก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ภาพที่รัฐบาลพยายามถ่ายซ้ำดูห่างไกลจากชีวิตจริงของประชาชนอย่างมาก เพราะประชาชนยังต้องเผชิญกับถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ การขาดแคลนน้ำประปาที่สะอาดและไหลสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ในเขตเมืองใหญ่เท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงชุมชนเล็กๆ ที่ก็ประสบปัญหาเดียวกัน นอกจากนี้ ค่าไฟและค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็เป็นปัญหาที่แทบทำให้คนธรรมดาอย่างเราๆ ต้องลำบากในการดำรงชีวิตค่ะ ซึ่งนั่นสะท้อนว่าความจริงของชีวิตไม่ได้มีเอฟเฟกต์ ไม่ได้แสงสี ไม่ได้มีบทสคริปต์ที่เขียนไว้อย่างสวยหรู เหมือนรายงานที่รัฐบาลนำเสนอค่ะ รายงานเหล่านั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำสวยหรู แต่นโยบายที่ออกมานั้นกลับขาดผลลัพธ์ที่ประชาชนสามารถสัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนั้น ควรจะให้ถนนใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่ปรากฏในแผนผังและรายงานเท่านั้นค่ะ น้ำประปาควรจะสะอาดและไหลสม่ำเสมอในทุกชุมชน ไม่ใช่เฉพาะในเขตตัวเมืองใหญ่ ค่าไฟฟ้าควรอยู่ในราคาที่เหมาะสมกับรายได้ของประชาชน ไม่ใช่กลายเป็นภาระที่หนักขึ้นและซ้ำซ้อน และที่สำคัญที่สุด คุณภาพชีวิตของประชาชนควรจะได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม แต่ในตอนนี้หลายคนยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงอยากเห็นรัฐบาลลาวให้ความสำคัญกับปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจัง ต้องลงมือทำ ไม่ใช่แค่พูดสวยหรูในที่ประชุม แล้วปล่อยให้ประชาชนยังต้องเผชิญกับความลำบากเช่นนี้ต่อไปนะคะ และนี่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องปกติของผู้นำระดับบริหารประเทศของ สปป.ลาว สำหรับวันนี้ ดิฉันนักสืบออนไลน์ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ EP หน้าค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ สิ่งที่เนาะประกาศกับผลลัพธ์ตัวจริงนี่ มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันต่างกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยังมีคนลาวเชื่อ และก็เชื่อแบบนี้เนาะ เชื่อไปเฮ็ดหยังพี่น้อง มีแต่ว่าออกมาเว้า ออกมา วิเคราะห์วิจารณ์เนาะ ว่าสิ่งเหล่านี้มันบ่ถูกต้อง หรือแนวใดแนวหนึ่ง อันใดถูก อันใดเสีย เฮาก็ต้องออกมาเว้ากัน เพื่อหยัง เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นการรายงานดอกไม้เนาะ หลายสิบปีที่ผ่านมานี่ มันบ่เห็นว่าสิเกิดผลตัวจริงอิหยังเลย สิ่งที่มันมีอยู่ทุกมื้อนี่ มันก็บ่แม่นของคนลาว มันก็บ่แม่นของรัฐบาลลาว มีแต่ขายสัมปทานให้ประเทศอื่นเนาะ สุดท้ายแล้วอิหยัง ประเทศอื่นนี่ก็มามีอิทธิพลเนาะ ในแผ่นดินของคนลาว ย้อนว่าเฮ็ดบ่เป็น บริหารบ่เป็น เอาให้ผู้อื่น แล้วก็มารายงานตัวเลขเงินนั่นนี่เนาะ หลุดพ้นนั่นนั่นแนวนี้เนาะ ดีเบิดทุกอย่าง แต่สุดท้ายแล้วประชาชนบ่ได้อิหยัง พากันหนีเนาะ ออกนอกประเทศไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยคือเก่า โอเค สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณขอบใจ ขอบคุณขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามฟังรับชม หรือกดไลค์ กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ สบายดี บาย.